สวัสดีครับ อยู่กับผมหนุ่มน้อยเมืองสุรินทร์ครับ อยู่กับเจ้าดีวิลอนบายดูซาน DX 220A พี่น้อง รถขุดขนาด 22 ตันครับ โอ้ พี่สิงห์มาแล้ว พี่สิงห์มาแล้ว พี่สิงห์ โอ้ อยู่ไหนก็เจอเนาะพี่สิงห์นี่เนาะ เสียงอะไรเนี่ย เสียงอะไรก๊อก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 แก๊กแก๊กพี่สิงห์นี่ โอ้ <laughs> สิงห์ตีนผีครับ ฉายาแก ไปไป โอ้ นี่เจ้าเดก้าในตำนาน โอ้ ทำไมแตรพี่สิงห์แกหลุดอยู่งี้นี่ ออดถอยนี่เสียงเท่มากครับ ขอทางหน่อย ขอทางหน่อยว่างั้น ฝั่งนี้เป็นกองทัพรถหกล้อนะพี่น้องนะครับนะ แบ่งฝั่งกันครับ หกล้อก็วิ่งเฉพาะหกล้อนะ สำหรับ 10 ล้อก็วิ่งแยกต่างหากครับ วิ่งรอยซ้ำกันไม่ได้ครับ เพราะว่าเดี๋ยวหกล้อไปไม่ไหวพี่น้อง ตรงนี้เป็นคันกลางนะครับ เป็นคันกลางของสระสองลูกนะครับ เดี๋ยวเลาะคันกลางออกนี่ก็จะขุดออกทั้งหมดเลยครับ จะรวมเป็นลูกเดียวกันเลยนะครับนะ ฝั่งนี้ที่มีน้ำยังไม่เปิดนะ ก็จะขุดเหมือนกันครับ พี่สิงห์ไป โอ้ เสียงอะไรเนี่ยพี่สิงห์ โอ้ โอ้ พี่สิงห์ เกียร์ไหนนี่ เกียร์ไหนนี่ โอ้ ท่อขาดด้วยนี่ ไปแล้วพี่สิงห์ โอ้ โอ้ เจ้าฮีโน่หลบก่อนเด้อ โอ้ โอ้ พี่สิงห์ โอ้ โอ้ โหดจริงๆครับคันนี้ สมฉายาแกเลยครับ สิงห์ตีนผีไหวไหมเอ้า ฮึบ โอ้ โอ้ พี่สิงห์ <laughs> สุดจัดสายดันครับ โอ้ บรรยากาศเริ่มครึ้มฟ้าครึ้มฝนครับ เวลาประมาณบ่ายๆน่าจะประมาณบ่าย 2ครับ ยืนตักตามสูตรครับ เจ้าดิวิลอนครับ บายดูซาน ตักตามสูตรตักตามสเต็ปครับขี่หลังเสือพี่น้อง ตักในลักษณะอย่างนี้ตักได้ไวครับ แล้วมองถนัดด้วยนะ คนขับนี่ชอบเลยครับ ถ้ายืนตักอย่างนี้นี่ ถือว่าเป็นการวางแผนของคนขับแมคโครครับ ถ้ารถวิ่งข้างล่างได้ก็จะใช้แผนนี้นะพี่น้องนะครับ สุดหล่อบอดินครับ หล่อจริงคันนี้ โอ้ ใส่ดินใส่แรงแท้ลูกพี่ <laughs> ฝุ่นฟุ้งเลยครับ โอ้ลมเริ่มมาแล้ว ดอกทูบเริ่มปลิวกระจายแล้วพี่น้องนี่ ดอกทูบอย่างนี้อันตรายนะเข้าหม้อน้ำนี่อุดตันเลยนะ โอ้ตรงนี้เป็นหน้าดินล้วนๆครับ หน้าดินสวยๆพี่น้องนี่ ตรงนี้เลยครับ การขุดลอก งบหลวงนี่เอาดินออกไปขายไม่ได้นะครับ ทิ้งในบริเวณรอบๆสระอย่างเดียวครับ หรือว่าเป็นที่สาธารณะนะครับ 6 ล้อประจำการตรงนี้4 คันพี่น้องนะครับสำหรับ6 ล้อนะ หน้างานนี่เมามันทีเดียวทั้ง6 ล้อทั้ง10 ล้อพี่น้องแมคโครก็เยอะแยะครับ ใจมันรักสายแข็งบุรีรัมย์ครับ เดก้า320น่าจะเครื่อง195หรือ210ไม่แน่ใจนะเพื่อนๆนี่ รถขุดดีวิลอนบายดูซาน DX 220A นะครับรถขุดขนาด20 ตันทรงสวยทีเดียวครับ โอ้เสียงอะไรนี่พี่สิงห์ พี่สิงห์มาแล้วพี่น้องนี่ โอ้ ป๋ามีแอบหอนนะป๋านี่มีแอบปาดนะ พี่สิงห์ครับสิงห์ตีนผีหรือว่าสิงห์ปากบ่อพี่น้อง โอ้เสียงอะไรปัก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 นี่พี่สิงห์ รถแรงต้องอย่างนี้พี่น้อง โอ้ตักดินลักษณะอย่างนี้ตักได้ไวครับเจ้าดิวิลอนครับเพื่อนๆ